นี่คืองูสิงหางลายครับ บ่แม่นงูสิงดง อย่าเข้าใจผิดเด้อครับ บางคนเพิ่นจะเอิ้นงูสิงหางลายว่างูสิงดง ซึ่งมันบ่แม่นครับ งูสิงดงคืองูสิงหางดำครับ คนละโตกับงูสิงหางลาย งูสิงหางดำนั่นเพิ่นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมจะทิ้งรูปไว้ในคอมเมนต์ครับ แต่ว่าลักษณะของงูสิงหางลายนี่ ปากเพิ่นจะมีลายๆ เป็นขีดๆ ขีดๆ แบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นงูสิงดงหรืองูสิงหางดำนี่ ปากเพิ่นสิบ่ลาย หัวเพิ่นสิบ่เป็นแบบนี้ ที่เอิ้นว่างูสิงหางลายคือจุดเด่นคือบริเวณจากลำตัวไปฮอดหางนี่ สิเป็นตัวสีน้ำตาลแม่นบ่ครับ แล้วก็สิมีขีดลายๆ สีดำแบบประมาณนี้ ซึ่งลายเพิ่นจะต่างกันจากงูสิงหางดำครับ หรืองูสิงดง ไปเบิ่งรูปในใต้คอมเมนต์ครับ เพิ่นบ่มีพิษครับ งูสิงหางลาย งูสิงดง งูสิงธรรมดาก็บ่มีพิษ ตระกูลงูสิงจะบ่มีพิษครับ แต่ว่ากะกัดกะเลือดออกอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่มีพิษ กะดุพอสมควร ตามสัญชาตญาณของเพิ่นป้องกันตัว แต่ว่าถ้าเห็นคนหรือเห็นหยังมนุษย์ เห็นหมาเห็นหยังสิมีแต่เลื้อยหนีอย่างเดียวครับ จะบ่สู้ ถ้าบ่รู้สึกว่าเฮาไปคุกคามเพิ่น เพิ่นจะบ่สู้ เพิ่นจะมีแต่เลื้อยหนี นี่แหละครับ งูสิงหางลาย ถ้าเห็นก็บ่ต้องไปตีไปหยังเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่เป็นอันตราย ถ้าเข้าบ้านคนก็แค่ไปไล่กินหนู พอกินหนูแล้วก็ออกไปครับ ถ้าบ้านบ่มีหนูเพิ่นก็บ่เข้า ถ้าเพิ่นเข้าบ้านไผแสดงว่าผู้นั้นล่ะครับ มีหนู นี่แหละครับ งูสิงหางลายไม่มีพิษ แต่ค่อนข้างดุพอสมควร ผิด พ.ร.บ. คุ้มครองสัตว์ ห้ามกินนะครับ นี่แหละครับ งูสิงหางลาย ขอบคุณครับ